อีกแล้วไง นี่ไง ตีเขาให้ ก่อนจะไปดูรีวิวเจ้าไลม่านะครับหรือที่เพื่อนๆเรียกกันออราเคิลแสงพาท่านผู้ชมไปดูกิจกรรมก่อนช่วงนี้กิจกรรมเยอะมากเริ่มจากการชมการแข่งขัน SWC 2023 นะครับผมโซน APAC นะครับมีคนไทยเราเข้าไปแข่งด้วยนะครับผมคือพี่แซนเซลาฮะรอบยุโรปเนี่ยนะครับผมวันที่ 7 ตุลาเวลา 1 ทุ่มนะครับรอบเอเชียแปซิฟิกไทเปเนี่ยนะครับผมวันที่ 21 ตุลาเวลาเที่ยงฮะและรอบชิงแชมป์โลกครับที่กรุงเทพ 4 พย.ตอนเที่ยงตรงฮะแต่ถ้าใครไม่อยากจะดูแบบออนไลน์อยู่บ้านอยากจะไปสัมผัสบรรยากาศนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับลงทะเบียนร่วมเข้างานตั้งแต่วันนี้ถึง 15 ตุลาคมนะครับสถานที่จัดงานเนี่ยนะครับผมศูนย์การค้าไอคอนสยามชั้น 7 ครับมาดูกิจกรรมในเกมกันบ้างนะครับผม SWC 2023 ร้านแลกเหรียญตา SWC 2023 ครับเจ้าเหรียญตาพวกนี้เนี่ยนะครับนอกจากเพื่อนๆเนี่ยนะครับผมจะได้จากการทายผลนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับเพื่อนๆยังจะได้จากโค้ดที่เด้งขึ้นตรงหน้าจอตอนที่แข่งขันอีกด้วยกิจกรรม SWC ไปเยอะแล้วนะครับผมมาดูกิจกรรมกับอินฟลูเอนเซอร์มั่งดีกว่านะครับกิจกรรมเนี่ยมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการทายว่าอินฟลูคนไหนจะได้แต้มรวมเยอะที่สุดกิจกรรมสุ่มสกอร์ 99 ครั้งตามล่าหามอนผีครับทายจำนวนมอนผีที่อินฟลูสุ่มได้ทำเวลาเคลียร์ดันในโคโพลิสด้วยมอนผีพามอนผีไปจู่โจมมิติหาหินส้มหรือจะเป็นการตามล่าหาเล็บแล้วก็เขาว่าศูนย์ชิ้นเดียวนะมีอยู่จริงอย่างที่ผมพูดมาตลอดนะครับผมว่า Summoner War เนี่ยถ้าเรามีมอนที่มันไม่เก่งหรือมอนที่มันกากเนี่ยวันนึงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นมาให้เก่งอย่างตอนนี้ฮะ patch balance มาแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับผมตรงข่าวนะครับตรงนี้เลยนี่เพียบเลยครับ ไอฮอลัดแสงสุดท้ายมึงก็โดน nerf จนได้นะหมั่นไส้มานานแล้ว ป่ะคุณผู้ชมไปดูรีวิวไลม่าหรือว่าออราเคิลแสงกันฮะวันนี้เนี่ยนะครับถึงคิวที่เราจะมารีวิว monster กันอีกแล้วนะครับน้องไลม่าครับหรือที่เรารู้จักแล้วก็คุ้นชินกับชื่อออราเคิลแสงออราเคิลแสงเนี่ยนะครับเป็น monster สาย support นะครับแต่ว่ากึ่งๆที่มันจะสามารถทำ damage ได้เหมือนกันน้องเนี่ยจะฮอตฮิตมากนะครับผมใน RTA นะครับซึ่งใน Guild War ก็มีบ้างป่าปลายพอใช้ได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวเนี่ยคุณผู้ชม เผื่อไอ้ปิมมันต้องเปลี่ยนปกคลิปไง เอาดีๆปิมขออนุญาตเปิดแสงมืดเลยประมาณ40 ใบ อย่างที่บอกครับเปิดยิ่งเยอะยิ่งคาดหวังเพราะฉะนั้น40 ใบเปิดเลยตอนแรกตั้งใจสัก100 200 ใบแต่ถ้า100 200ไม่ได้เนี่ยมันผิดหวังเยอะ เพราะฉะนั้น40 ใบหวังผ่าคือ2ครั้งขอให้สายฟ้าเนี่ยมันมาเยี่ยมบ้านเราบ้างเถอะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยขอบคุณมากครับไอ้น้องกระเป๋าเนี่ยไอ้ตัวใหม่เนี่ยผมยังได้ไม่ครบเลยนะคือตอนที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ยผมก็เปิดเพิ่มด้วยแต่น้องไม่มานะครับเพราะฉะนั้นน้องกระเป๋าเราได้แค่ธาตุลมไม่เป็นไรเล่นไปเปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจริงๆมันมี อันนี้ด้วยนะที่ผมควรจะเปิดหานะครับผมแพนด้าลมนะครับเจ้าหินมโนเปิดแพนด้าลมก่อนไหม ดูทรงก่อน ดูทรงหินมโนนิดนึงนะครับผมเผื่อแพนด้าลมมันจะมาเกิดนะครับแต่ถ้าไม่มาก็ ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว ยังไงวันหนึ่งมึงก็ต้องมา มึงอย่ามาเล่นเนื้อเล่นตัวให้มันมาก หินมโนผมมีไม่เยอะนะ 4,000 กว่าเม็ดเองคุณผู้ชม แต่ถ้ามาก็ถือว่าดวงดี ไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับบอกซีเรียสอยู่แล้ว เป็นการเปิดอย่างเชิงดูแสงมืดหน่อยสิ เงียบนะ มีแต่4 ดาวมาล้วนๆนะครับ เปิดไปครึ่งทางแล้ว มีแล้ว ไซบอกน้ำไอตัวนี้คือตัวจี๊ดแต่มีแล้วซ้ำ มาก็มาเป็นแพนด้าลมไปเลย จะมาทำไมล่ะตัวอื่นนะ หินมโนสมชื่อต่อให้เปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนคัมภีร์เฉพาะการ มึงก็หินมันเนอแต่สังเกตนะถ้ามา5 ดาวเนี่ยมันจะกระตุกนิดนึงเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะมี แก๊กหนึ่งคุณผู้ชม เนี่ยไม่ใช่ถ้าใช่มันจะแก๊กหนึ่ง รู้มือกันใครที่เปิดไป หมดฮะ แต่เรามีโอกาสอยู่ แห้งจัด โอ้โห ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะโอ้ยอีบ้าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาตรงนี้ตรงนี้สิของจริงถ้าทิ้งน้องหน่อยขออนุญาตเก็บบอลก่อน ตรงนี้สิของจริงPRIMKUNGจะไปคุยอะไรตรงนั่นน่ะเด็กๆมันคุยกันหินมันโนเองจะไปพูดกับมันรู้เรื่องหรอ เราคาดหวังนะครับให้ผ่าสัก2 ครั้ง ผมไม่หวังเยอะนะครับ เปี้ยงเขาให้โอ เงือกมืด monster top tier ของแสงมืด4 ดาวนี่คือตัว top เลย มาแล้ว1ผ่าครับคุณผู้ชม ส่งมาดีอยู่นะครับ ไม่เขาให้ลิดแสงผมยังไม่มีหรือเปล่าวะผมยังไม่มี ถ้าผมจำไม่ผิดผมยังไม่มีหลิดแสงครับใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอยู่ไหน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 เหมือนผมจำได้ผมยังไม่มีหลิดแสงเว้ยหรือมีแล้ววะมีแล้วโอ้ยไม่มีมึงดิปิมโอ้ยโคตรหลอนเลยโอ้ย มาสองตัวตัวท็อปทั้งคู่นะ วันนี้ทรงดีจัด ทรงดีจัดจัด ไม่เขาให้โลโบแสงเป็นมอนที่ดีครับ เป็นมอนที่ดีวันนี้ทรงมอนดีมาก ทรงมอนดีมากๆครับ คือแบบ ต่อให้ผ่ามาเป็นสี่ดาวอ่ะมันก็คือสี่ดาวแสงมืดที่แบบ ได้ใช้แน่ๆคุณผู้ชม ไม่เขาให้ธนูมืดโอ้ยพี่สี่ผ่าไปแล้ว สี่ผ่าเข้าไปแล้วปิมธนูมืดนี่ก็ดีครับโอ้โหมีหรือยังวะเนี่ยเหมือนธนูมืดจะยังไม่มีปะจำไม่ได้ยังไม่มีครับยังไม่มียังไม่มี แม่งผ่ามันมากวันนี้ ผ่ามันจัด อีกแล้วไง ไม่เขาให้โอ้ย มันคือคาซันด้าปะถ้าผมจำไม่ผิดมันคือคาซันด้าครับมันคือตัวเนี้ยใช่เลยโอ้แต่มาในเวอร์ชั่นที่เป็น Summoner War ครับคือตัวนี้ฮะ สุดจัด ไปอีกลูกพ่อไปอีกไปอีกลูกไปอีกลูกพ่อขออีก ไปอีกลูก ไปไง ไม่เขาให้โอ้โห Lady Black มันคือตัวไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณผู้ชมโอ้โหผ่าโหดมากก่อนนะดูก่อนนะดู มีแล้วครับมันคือเจ้าคุกกี้รสเอสเปรสโซ่มืดครับผ่าสุดจัด สุดปอกไปอีก ขออีกขออีก ขออีก ขออีกได้ไหม ขออีกครับ คือมันทำให้เรามีความหวังไปเลยอะคุณผู้ชม จากที่เราแบบ ไม่ค่อยหวังอะไรกะเปิดแบบ ชิวๆอะนะครับ ปีเขาให้ยักษ์มืดโอ้ ยักษ์มืด ยักษ์มืดเข้าไปอีกนี่ก็ตัวดีครับลงวอจะเป็นทีมบุกทีมกันดีทั้งนั้นเลยนะครับในซีวอยักษ์มืดนะ เปิดแบบเน้นเลยอ่ะ7 ใบท้ายครับ ขอยพัน ขอยพัน แต่ไม่งอม ผมบอกเลยไม่งอมโหดมาก43ใบนะครับเราเปิดไป43ใบเราได้1 2 3 4 5 6 7 7ผ่า7ผ่าเนี่ยถ้าเปิดกันจริงๆเนี่ยแสงมืดไม่ต่ำกว่า100ใบนะคือถือว่าเราดวงดีนะแต่อาจจะไม่ได้ถึง5ดาวแต่ rate มันดีมากเลยอะช่วงเนี้ยเกมแอบปรับอะไรปะเนี่ย rate ดีเรามาเข้าสู่การรีวิวไลมากันนะครับถ้า1ครับก็เหมือนออราเคิลทั่วไปเลยนะครับผมตี3ครั้งครับถ้าติดคิแต่ละครั้งเนี่ยนะครับผมจะเพิ่มเกจครั้งละ 10% นะครับเท่ากับถ้าคิ3ครั้งก็จะเพิ่มเลย 30% สมัยก่อนเนี่ยตีติดคิครั้งหนึ่งอ่ะเพิ่ม 15% นะแต่อันนี้โดน nerf มานะครับถ้า2ครับผมตีล้าง buff ครับมีโอกาส 90% ที่จะถอนเอฟเฟกต์เพิ่มพลังของศัตรูและหากถอนเพิ่มพลังสำเร็จเนี่ยนะครับจะลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูเป็นเวลา2 turn และนี่คือทีเด็ดครับปลดเอฟเฟกต์ลดพลังจากพรรคพวกทุกตัวทำให้เป็นอมตะ1 turn และมอบปีกนะครับให้2 turn หลังจากนั้นจะฟื้นฟู HP ให้ทีละ 15% เป็นเวลา3 turn นี่คือสาย support เต็มตัวแต่ทำไมผมพูดว่ามันสามารถเป็นสาย damage ได้ด้วยเพราะส่วนใหญ่ stack น้องเนี่ยนะครับ cri rate เขาจะทำกัน 90 ถึง 100 เพื่อให้น้องตีติดคินะครับ ATK เนี่ยจะมีติดกันประมาณ 600 700 แล้วแต่คนแต่ที่สำคัญที่สุดด้วย stack ประมาณนี้ทำให้เวลาท้ายเกมน้องจะสามารถทำ damage ได้เยอะมากๆฟังมาทั้งหมดนี้ ทำไมมันเก่งทุกด้านเลยพี่ปิมไม่มีแพ้เลยเหรอ น้องไลม่าเนี่ยนะครับจะแพ้พวกมอนรี skill ซึ่งเป็น meta เหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิเวอร์ลมไอตัวเนี้ยหรือว่าจะเป็นผู้กันลมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเจอตัวรี skill เนี่ยน้องจะทำอะไรไม่ค่อยได้ตัวที่ควรจะไปกับน้องก็จะเป็นพวกตัว damage ก็ได้หรือว่าจะเป็นตัวแบบ sup น้องนิดนึงก็ดีเหมือนกันครับ สองแดงว่ะ ไอ combo ไอนกเนี่ยแม่งมาแรงมากนะคุณผู้ชมคือมันมาแรงมากครับตัวมันเพิ่ง buff มาใหม่เนี่ยทุกครั้งที่จบ turn จะเพิ่มเกจโจมตีให้กับพรรคพวกขึ้น 10% โอ้ขึ้นนรกแตกมากนะครับ งั้นเราดึงโอลิเวอร์มาอยู่ฝั่งเราก่อนเลยนะครับแล้วก็ใส่เลย ผมจะไม่เล่นแสงมืดตัวอื่นนะ part ไหนเป็นรีวิวตัวไหนผมจะเล่นตัวนั้นนะครับว่าไงอ่ะ อุ้ย เขาเอาจินไฟมารี skill น้องไลม่าเราคุณผู้ชมแต่เราไม่กลัว กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ตัวสุดท้ายผมเล็งไว้แล้วว่าเราจะใส่อะไรนะครับแต่ผมมั่นใจว่าตัวสุดท้ายเขาจะแบนเรายังไงน้องจะเอายังไงน้องว่ามาแต่ถ้าเราอยากเฉิดเนี่ยเราต้องแบน เหมือนที่ผมบอกไหมนั่นๆเปลี่ยนใจยังไงเราใส่อะไรไปตัวท้ายเขาก็แบนครับทรงนี้คือผมเสียเปรียบมากๆผมใส่อะไรไปตัวท้ายเขาแบนหมดอะเพราะฉะนั้นเราต้องแบนตัวที่คิดว่าพอจะสูสีเล่นได้แต่เราจะโดนรี skill นะปิมแต่รีหรือไม่รีค่าเท่ากันครับเพราะว่าต่อให้เรากาง buff ขึ้นมาเนี่ยออไฟก็สามารถที่จะล้าง buff ได้นะครับเขาไม่แบนตัวนี้อยู่แล้วนะครับน้องไลมาเราเนี่ยเราได้เล่นน้องไลมาแน่ๆสถานการณ์ค่อนข้างเสียเปรียบครับเราควรที่จะฆ่าเคียวลมให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับมันคือตัว damage จ๋าๆฝั่งนู้นเลยแต่สถานการณ์คือเสียเปรียบครับบอกเลย มาถึงเปิดเกาะติดด้วยนะครับแต่ดีครับที่เราโต้ทำให้เราได้เข้า turn เลยถ้าเราไม่โต้เราจะโดนจินไฟฝั่งนู้นเนี่ยรี skill ไปเลยคุณผู้ชมถือว่าเราโชคดีครับ turn นี้ เขาต้องรีบฆ่าไม้ครับ ไม้คือตัว damage เราน่าจะเป็นตัวเดียวเลยที่เป็นตัว damage ครับไม่ติดครับอย่างที่บอกครับเราต้องรีบฆ่าเคียว ฟึบ วุบ ดูเกตดิตัวมันโกงมากเลยนะตอนนี้ เรารีบเข้าไหมเข้าเลยครับ วุบหูและเอ็กด้วย วุบไม้เนี่ยที่มี buff speed เนี่ยนะครับจะยิ่งแรงขึ้นไปอีกคุณผู้ชม ฮึบรี skill สวยครับ ตอนนี้เราค่อนข้างรีไม่ติดเลยมากับดวงจริงๆนะวันนี้จินไฟเนี่ยถ้ารี skill ไม่ติดอะผมบอกเลยนะเว้ยทำอะไรแทบไม่ได้เลยคุณผู้ชมมันเอามาเพื่อรี skill โดยเฉพาะเลยอะแล้วเราโชคดีครับที่ตาแรกเราสวนแล้ว อะมันไม่ใช่เรื่องโชคดีอย่างเดียวอะมันเก่งด้วย เรื่อง เวชะ เช็ดคกถ้าเราใส่ไลมาไปเราเสียเปรียบมากๆผมบอกงี้ครับเพราะว่าเขาก๊อป skill เราได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมีตัวล้าง buff ไปถ้าเราจะเล่นไลมานะเราใส่ตัวล้าง buff ไป2ตัวเลยทั้งไลมานะครับผมแล้วก็ออก จัดเคนี่แหล่งรวมออราเคิลไหมเนี่ยกูใส่ออมืดได้เลยเนี่ยครบ4ตัวเลยนะ <laughs> ทรงนี้ โอ้ยน่ากลัวครับคุณผู้ชมทรงนี้น่ากลัวครับน่าใส่ DK ลมไปมากครับเพื่อที่จะเอาไปหยุดไม้นะครับหรือว่าจะใส่พวกม้าลมอะไรไปก็ได้ผมใส่ตัวนี้ไปกับแพนด้าน้ำครับ เราน่าจะเล่น combo ดูดได้จากตัวที่เขาเลือกมานะครับเพราะตัวที่เขาเลือกเนี่ยมันเปิด buff ได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นล่มนะครับเนี่ยเขาต้องแบนทิ้งเลยอะตอนนี้น่ากลัวมากครับเราต้องไล่รี skill ให้ได้มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยว้าวเราต้องรีบปิดตัวไหนวะ ออน้ำปะแต่มันควรปิดทุกตัวเลยครับในเนี้ย เอ็ก เกินไปโบเอ็งเกินไปต้องรีบใช้ไหมยังครับ เปลี่ยนเป็น buff slow ครับแล้ว EX แบบนี้ได้ครับใช้เลย สวย ดูดเลยครับ ดูดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะ re skill ออน้ำให้ออน้ำไม่มีฮิวครับ ต่อให้เขาใช้ skill ชุบขึ้นมาเนี่ยนะครับ เห็นปะเขาใช้ skill แล้วฝั่งเขาจะมีอมตะนะครับ มีอมตะอีกหนึ่ง turn ครับเดี๋ยวเราเอาออราเคิลเรา นะครับ ฟุ๊บ สวยครับสวยมากสวยจัดจัด เขาเล่นด้วยสติไงแบบนี้เขาเรียกว่าเล่นด้วยสติเล่นด้วยปัญญาเล่นด้วยความถี่ถ้วนตึงจัด ไปกันต่อครับ key หลักเราคือตัวนี้เลยนะ key นี่คือ key หลักของผมเลยโอลิเวอร์นะครับ key หลักเลย เล่น combo หลับเหรอจินคิงเหรอ ใช่เลยเขาเล่นจินคิงครับคุณผู้ชมผมเนี่ยไม่เคยชนะจินคิงเลยต่อให้รู้ว่ามันเล่นยังไงนะแต่ผมก็ไม่เคยชนะมาเลยอะ คือ main เรา มันคือน้องไลม่าไงผมต้องเล่นไลม่าไงจินคิง เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยจะเป็น step นี้เลยนะครับเป็น step นี้ <laughs> แป๊บนึงนะ DK เหมือน DK จะเอาไม่อยู่ครับคุณผู้ชมใส่ไหมใส่ DK ลอง DK โหแล้วใส่แวมโต้ด้วยจริงๆควรใส่แวม EX นะครับ อ้ายเหงื่อแตกเลยว่ะทำไมมอนมันครบอย่างนั้นนะคือตัวนี้เนี่ยนะครับเห็นไหมถ้าเราโดน buff debuff นี้เนี่ยนะครับทุกครั้งที่เข้า turn เนี่ยตัวเราจะเสียเลือดไปเลย 25% ทุกครั้งที่เข้า turn นะผมย้ำนะทุกครั้งเลยนะถ้าผมเลือกแบนได้เนี่ยผมขอแบนออกตัวหนึ่งดีกว่า2ตัวเนี้ย ต้องแบนออกตัวหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นเอามาถึงคุยจะใช้ skill 3ลบ buff เราแล้วเขาก็จะหลับเราแล้วเขาก็จะหูไล่ลำอ่ะเราทำได้แค่ยืนรอลุ้นแค่นั้นครับ ไลมาโต้ดีมากแต่ไม่เพียงพอครับ หลับครับยาวๆแล้วครับ แวมไฟเรามันไม่อุ้ย แวมไฟไม่หลับครับแต่ก็ยากครับยากอยู่ดีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเขาน่าจะโอ้โหติดด้วย อย่างที่บอกนะโอ้โหไม่โอ้โหเอียกอีก ดูเลือดดิยังไม่ทำอะไรเลย อันนี้แค่เข้า turn เฉยๆนะยังไม่ทำอะไรนะ โอ้โห สุดจัด โตแล้วก็ตายไปเลยครับ ออไฟ เราต้องคาดหวังกับออราเคิลไฟ ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับต้องรอดู มาสิ มาสิมันจะหลับหรือยังผมจำ skill ไม่ได้ดิมันยังไม่หลับครับ ฮึบดูดมาดูดไม่ติดต้านทาน โอ้โหแม่งวิทเลือดโคตรเยอะอะเหมือนผมจะเล่นผิดด้วยเนี่ย ฮึบ ไม่น่าได้แล้วครับ คือเรา คาดหวังกับ ออไฟเยอะไปนะครับ ตอนเนี้ยไอเนี้ยน่าจะมาแล้ว ดูดไปก่อนครับอย่าหลับถ้าไม่หลับยังพอมีลุ้น อ๋อโอเคเขาไม่ใช้ท่าหลับครับผมรี skill ตัวนี้เลย แม่เขากลางปีกครับสวยครับถือว่าทรงสวยอยู่ ฮึบ ผมใช้เลย ขุยน่ากลัวครับตอนนี้เพราะขุยจะสามารถล้าง buff ได้ เขาจะลบ buff เราด้วยท่า2ยังไม่มาครับ เราจะรี skill ไปที่ขุยไฟเลยนะครับซึ่งมันยากครับเพราะเราธาตุลม สุดปอก นี่แหละอันนี้คือเราโกงเขาแบบเต็ม turn นะ ไปครับ ลูดได้เรื่อยๆแล้วครับเอาตรงนี้เลย เห็นไหมเริ่มแรงแล้วนะปั่นทีละ1,800เลยนะครับช่วงท้ายๆเกมเนี่ยน้องจะปั่นแรงมากคุณผู้ชมและไอ้ปิม ไม่ให้มึงเล่นไม่ให้เข้า turn ดูดเกตมันเรื่อยๆทำให้มันช้ำให้มันนั่งร้องไห้ ฟ้องแม่ว่าไอ้ปิมมันโกงนี่ไงไอ้ปิมมันยิงยัดเข้าไปเรื่อยๆดูปั่นดู ดอกละ1,800แม่งปั่นโคตรมัน ฟ้องแม่ซะ ฟ้องแม่ซะไอ้สะใจว่ะ top form จ้า ผมยังตาตึงใจกับ ที่มันผ่าสกอร์เยอะขนาดนั้นน่ะยังมีไฟเติมเงินเลย <laughs> ก็ไปปรับใช้ได้ครับผมใครที่มีน้องไลม่าอยู่ก็อย่างที่บอกครับว่าเป็นตัว support นะครับแล้วก็เป็นตัว damage ช่วงท้ายได้ด้วยนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปฮะ